วันนี้นะครับเราจะมาโชว์เล่นรูบิกหนึ่งหน้า ซึ่งวันนี้เนี่ยเรา เรามีรูบิกพร้อมแล้ว ถ้าใครมีสามคูณสามเนี่ยก็ลุกขึ้นมาจับได้เลย เราจะมาทำด้วยกันนะครับ ซึ่งซึ่งวันนี้เราเราจะไม่มี ซอสของรูบิกแล้ว เพราะว่าเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำพร้อมกันเลย นะ แต่ว่าถ้า ถ้าใครอยากดูรายละเอียดก็ลองไปดูได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แต่ ถ้า แต่เราจะมาเริ่มกันก่อนเลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ subscribe กดกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ แต่ว่าเราจะมาเริ่มเล่นกันเลย หนึ่ง สอง สาม มาครับ เสร็จแล้วครับอีกแถวหนึ่งหน้า ซึ่งซึ่งวิธีการทำมันก็ต้องมีสูตรนะครับ ถ้าไม่มีก็แบบ ก็หมุนมั่วๆไปฝึกๆไปเด้อเดี๋ยวมันก็จะได้เอง ก็แบบ ก็ มันต้องมีการฝึกนิดนึง หรือไม่ก็ไปดู YouTube มีเขามีคนหนึ่งมีคอร์สอะไรสอนเขาเราชอบดูมากเลยแต่ว่า แต่ว่าก็คือเรา เราสัมผัสมาแล้วไงว่าว่ามันต้องหมุนมาแบบนี้เราก็แบบ อยากมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูบ้างเราก็เลยแบบ เอามาให้ดูแล้ว แล้วเพื่อนๆถ้ามีใครชอบก็ ก็กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ไป ก็ต้องลา ลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย